เออสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เด็กจิ๋วดรโก้กลับมาแล้วนะคะแต่เด็กจิ๋วก็มีดูเหมือนกันค่ะว่าดรโก้ทำอะไรอยู่
<laughs> ดูเด็กจิ๋วคิดว่าทำอะไรอยู่ล่ะ
ดรโก้ต้องรู้แน่ๆเลยว่าวันเกิดน้องพิม
วันเกิดน้องพิมพ์เหรอคะเนี่ย
เปล่า
นั่นน่ะสิ ไม่ใช่ นี่
เอาหรือว่าวันนี้วันเกิดดรโก้
ไม่เชิงไม่เชิง
เฮ้ยอันนี้อะไรคะ
นั่นน่ะสิคะกล่องอะไรเนี่ยกล่อง
ตู้เย็น
กล่องประหลาด เดี๋ยวนะโอเคเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะเดี๋ยวจุดเทียนก่อน
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ดูยูเหรอ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
ยู <laughs> ตบแล้วตบแล้วดับหมดเลยอ่ะพร้อมกันว่า
ได้ยังไงอะ
เอ้ยทำง่ายไงเอาใหม่ไหมเดี๋ยวทำให้ดูช้าๆแล้วเดี๋ยวบอกวิธีทำ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
นี่ก็เล็งกันนะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
to you โอเคโอเค
ทำไงทำไงคะทำไงคะ
ทำไงเอ่ยคะ จำคราวที่แล้วที่เราเอาขวดมาตัดก้นแล้วก็เอาถุงมือติดได้ไหม ทำปืนใหญ่ลมอ่ะลมที่ดีดแล้วลมออกฟุตฟุตฟุตอ่ะอันนี้เป็นปืนลมใหญ่ลมอีกแบบหนึ่ง เออเราหากล่องนะ กล่องกระดาษอะไรก็ได้นี่กล่องกระดาษ กล่องกระดาษปกตินี่แหละ ในลุงโก้ก็บังเอิญมีกล่องฮาร์ดดิสก์ก็เลยใช้ แล้วลุงโก้ก็
ค่ะ
นี่ ตัดรูกลมๆมันนี้ เห็นไหม ลุงโก้เอาแบบฝาขวดอะไรไม่รู้มาตัดมาทาบแล้วก็ลากเส้นอ่ะแล้วก็ตัดด้วยคัตเตอร์ แล้วคราวนี้ถ้าเกิดหนูตบปั๊บไหนลองดูนะ รู้สึกอะไรไหม
เลิกลง
ลมออกมาเนี่ยไกลเลยอ่ะ แล้วแรงไหม โอ้อ่ะเราดึง
เป่ามือสิ
ป่ามือป่ามือ
โอ้รู้สึกลมเลย
แรงป่ะ ตบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอลุงโก้ติดไฟถ้าเด็กจิ๋วลองตบดูบ้างนะ
ท่านี้
เออโอ้โห
เย้สุขสันต์วันเกิดดรโก้
ขอบคุณครับ
โก้ค่ะเดี๋ยวคุณจะลองเปรียบเทียบดูนะคะว่าระหว่างกล่องอันนี้ค่ะกล่องฮาร์ดดิสก์กับปากน้ำพิมพ์
อ่าแล้วนี่อ่ะฮะ ปาก อ่าโอเค โอ้โห ก็ได้นะ
เหลือ
เอาอีกทีดิอีกทีซ้ำซ้ำ โอ้มันแรงลมหมดนะ โอเค
ดรโก้ค่ะปืนใหญ่ลมเจ๋งกว่าปากน้ำพิมพ์อย่างนี้ค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวต่อไปวันเกิดน้ำพิมพ์ต้องเตรียมปืนใหญ่ไว้ค่ะ ต้องเตรียมปืนใหญ่ไว้เปล่านะคะ Happy birthday to you
Day to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Day โอ้โห
เชียงเดี๋ยวต่อไปเราจะทำการทดลองแบบว่าไกลๆดูมากเลย
ไกลเลยใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวลุงโก้เล็งให้มันตรงๆก่อนนะ
สมมติว่าน้องพิมพ์ขั้นอยู่นี้ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ก็อย่าเพิ่งแล้วพันน้องพิมพ์หนึ่งสองสามจะเอาออกเลยนะ
นะ
หนึ่งสองสาม
<laughs> โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเป็นเพลงเลย
ฮึ โอเค โอ้ยดับ
โอ้เจ๋งสุดยอดเลยค่ะดร.โก้ แต่เมื่อกี้เรา ห่างไปกี่เมตรคะ
ห่างสักครึ่งเมตรมั้งครับเนี่ยใช่ไหมประมาณครึ่งเมตรได้ ก็ก็ก็เล็กก็ดีเหมือนกันนะก็พอใช้ได้
ก็ดีค่ะแต่คราวนี้เราต้องปิดคลิปแล้วค่ะบ๊ายบายลาไปก่อนนะคะกับ
ไว้ไว้เอาไปเล่นอ่ะเนาะ โอเค บ๊ายบาย
เครื่องเป่าลมพิเศษกับเทียนน้อยเพื่อนๆอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายสวัสดีค่ะหนึ่งสองสามปิง
สวัสดีครับ ปิง